Amp ยาคือบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นแก้ว ภายในบรรจุยาที่มีลักษณะเป็นน้ำ วิธีการเปิดใช้ทำได้โดยการหักปลาย Amp ยา ซึ่งขั้นตอนนี้มักทำให้เกิดอุบัติเหตุ Amp ยาแตกบาดมือเกิดเป็นแผลเลือดออก ทางเราจึงได้คิดค้นนวัตกรรมที่หัก Amp ยา เพื่อป้องกันอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะ
นี่คือนวัตกรรมที่หัก Amp ยานะคะ จะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่ง คือส่วนที่ไว้สำหรับวาง Amp ยานะคะ แต่ละขนาด ส่วนที่สองนะคะ คืออุปกรณ์ที่หัก Amp ยานะคะ ซึ่งมีหลายขนาดด้วยกัน มีทั้ง ยี่สิบ ซีซี สิบ ซีซี และ สองถึงสาม ซีซี นะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้ให้มันได้ขนาดเท่ากับ Amp ยาที่เราต้องการได้นะคะ และส่วนที่สามนะคะ ส่วนที่สามคือที่ทิ้ง Amp ฝา Amp ยาที่เราหักแล้วนะคะ จะเป็นถุงข้างในนะคะ ทดลองหัก Amp ยานะคะ โดยทดลองในขนาด สิบ ซีซี นะคะ เลือกขนาดอุปกรณ์ที่หัก Amp ยานะคะ ให้ตรงกับขนาดของ Amp ยาที่เราต้องการนะคะ คือ สิบ ซีซี วางอุปกรณ์ที่หัก Amp ยาสวมลงนะคะ ให้ตรงล็อกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ที่หัก Amp ยา เอ่อ ฝา Amp ยาที่แตกนะคะ จะอยู่ในที่หัก Amp ยานะคะ แล้วเราสามารถดันลงไปในที่เก็บได้นะคะ โดยไม่ต้องสัมผัสกับ ฝา Amp ยาที่แตกนะคะ ส่วน Amp ยาที่มียาอยู่นะคะ ก็ยังคงวางอยู่ในที่สำหรับวาง Amp ยา เราสามารถดอยาได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับฝา Amp ยาที่เต็มแล้วนะคะ ในที่เก็บฝา Amp ยาของเรา เราสามารถนำไปทิ้งได้นะคะ โดยการดึงพลาสติกที่อยู่ข้างในขวดนำออกไปทิ้งค่ะ
No.